สวัสดีครับ ผมสุเทพนะครับนะวันนี้เป็น Honda HRV นะ ก็มาทำการติดตั้ง เห็นพื้นมีธงอย่างนี้ก็คงจะเดากันออกนะครับ กล้องรอบคัน สาม ดี นะ เป็นจอ Android แล้วก็มีกล้องชุดรอบคันแบบ สาม ดี มาให้นะครับ ตัวนี้เจ้าของรถ สั่งของมาให้เองนะ เป็นจอเซโรโคแล้วก็พร้อมด้วยกล้อง Full เอช ดี สี่ ด้านนะครับ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในรถกันครับ อันนี้คือเราตั้งเส้นและปูธงสัญลักษณ์เอาไว้เพื่อการตั้งค่า calibrate กล้องนะ แต่นี้ข้างๆมันมีสิ่งที่ตั้งเกะกะอยู่เป็นสีต่างๆ แบบตัดไปตัดมาแล้วมีแสงสะท้อนค่อนข้างเยอะ ก็เลยต้องตั้งแบบ fine tune ด้วยการ manual อีกทีหนึ่งนะครับ คืออัตโนมัติอย่างเดียวมันไม่ผ่านนะ มันต้องเราต้องไปกำหนดจุดแบบละเอียดให้เขา ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่า ตัวนี้ออกมา calibrate เสร็จแล้วให้ภาพประมาณไหนนะ อ่า ก็ เป็นแบบนี้นะครับ ด้านในก็ ก็โอเค จอสะท้อนนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ตัวนี้ก็จะได้ไอคอนรถ เป็น HRV ด้วยนะ แต่อาจจะปีต่างกันเล็กน้อยขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราเอาที่เขาติดมากับจอเลย ก็จะปีเก่ากว่ารถจริงนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการไอคอนเป็น HRV ปีใหม่ขึ้นก็ต้อง ซื้อเพิ่มนะ อ่ะ สำหรับ Honda HRV จะมีระบบ แคน bus ช่วยนะครับ เพราะฉะนั้น ไกด์ก็จะหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะ อ่ะเวลาเราหมุนก็จะเห็นแนวนะครับ หมุนพวงมาลัยก็จะเห็นว่า แนวการเลี้ยว จะพ้นอะไรหรือไม่พ้นอะไรยังไงบ้างนะ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลัง ไกด์ก็จะไปอยู่ด้านหลังแทนนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้างหลังซึ่งโน้ตจอดอยู่ จะเห็นว่าถ้าเราหมุนพวงมาลัยตอนเข้าเกียร์ถอย จะมีเส้นกวาดของด้านหน้ารถให้ดูด้วยนะครับ ว่าหน้าจะกวาดไปแค่ไหนนะ นั่นคือระยะโดยประมาณว่าล้อมันจะพาหน้ารถวิ่งไปตรงนั้นนะ ดังนั้นถ้ากวาดไปแล้วไปติดสิ่งกีดขวางก็แปลว่าอาจจะหน้าเลี้ยวไม่พ้นนะครับ ต้องระวังด้วย เขาก็จะมีออกมาให้ดูแบบนี้นะ ถ้าคืนพวงมาลัยตรงแล้วข้างหน้าเส้นมันจะหายไปนะครับ ถ้าเหลือส้มๆนิดนึงตรงมุมแปลว่ายังไม่ตรงสนิทนะ โอเค อันนี้เมื่อคืนตรงแล้วข้างหน้าจะหายไป อันนี้ก็จะเป็นวิวด้านหลังนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเวลาปกติเนี่ย ที่เราเปิดขึ้นมาดูโดยที่ไม่ได้เข้าเกียร์ถอย เราสามารถดูมุมอื่นๆได้นะ สองข้างซ้ายขวา มุมหลัง มุมหน้านะครับ หรือว่าเราต้องการจะดู มุมหน้าซ้ายขวา หรือมุมหลังซ้ายขวาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ต่อภาพเป็นแบบสามด้านอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะ อ่า ตัวนี้นะครับ สมมติว่าเราดูข้างหน้าแล้วเราต้องการให้แบบมันกว้างกว่านี้เราแตะได้ครับ มันจะถอยออกมาให้กว้างกว่าเดิม เพื่อจะดูสิ่งที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้วยนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้ว อ่าตัวรถเนี่ยก็จะสามารถทำเป็นโหมด สาม ดี ได้นะครับ นี่เราจะดูแบบรอบคันก็ได้ อันนี้ตอนเปิดระบบนะครับ สตาร์ทรถขึ้นมาใหม่ๆ เครื่อง reboot ก็จะหมุนให้ดูหนึ่งรอบนะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าอะไรมันอยู่ใกล้อย่างเงี้ย มีคนเดินผ่านรถหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เราหรือว่ามีอะไรตั้งอยู่ใกล้ๆล้อรถไหมอย่างเงี้ยเราหมุนดูได้นะ ตอนเปิดมามันจะหมุนให้ดูก่อนหนึ่งรอบนะ อ่า อย่างเงี้ย ก็ถ้าแบบนี้ก็คือว่ารอบๆรถไม่ได้มีอะไรกีดขวางนะครับ ก็ ก็จะปลอดภัยในการที่จะขยับรถได้นั่นเอง อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ ออกมาก็สวยงามประมาณนึงครับ เดี๋ยว อ่า เจ้าของรถจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งตอนช่วงค่ำนะครับ ว่า อ่า การชดเชยแสงเนี่ย เวลามันมืดเนี่ย มันเห็นภาพชัดหรือเปล่านะ แต่ว่าเท่าที่เคยลองมาเนี่ยก็ชดเชยแสงได้ดีทีเดียวครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ส่วนขั้นตอนในการติดตั้งหรือหรือการตั้งค่ากล้องเนี่ย อ่า ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูกันนะครับ เพราะว่าแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะ การถอดประกอบเอ่ยอะไรเอ่ย แล้วก็ซอฟต์แวร์ในแต่ละรุ่นที่เข้ามาเนี่ยเปลี่ยนไวมากครับ เดี๋ยวนี้ก็จะหลักๆก็คือเขาพัฒนาให้ตั้งค่ากล้องได้ละเอียดขึ้นและง่ายขึ้นนะ ก็ก็ง่ายกว่ารุ่นที่เป็น สอง ดี เมื่อก่อนนี้เยอะแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีระบบช่วยเยอะอยู่ นะ อ่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าสำหรับรุ่นนี้นะครับ CAN bus นอกจากจะทำให้พวงมาลัยหมุนตามแล้วเนี่ย ระบบเตือนพวกเปิดประตูประตูปิดไม่สนิทอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะขึ้นด้วยนะ อ่า อย่างเงี้ยครับ ผมเปิดประตูคนขับออกไปเนาะ ก็จะมีแอนิเมชันประตูคนขับเปิดนะครับ พอปิดปุ๊บเขาก็จะปิดให้ ส่วนไอ้ตัวเล็กๆตรงกลางนั่นเป็นของตัวจอเองนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่กล้อง แต่ว่ามี CAN bus ก็คือจะมีไอคอนนั้นขึ้นนะครับ อย่างเช่นว่า ถ้าเราอยู่นอกจอกล้องนะ ไม่ได้อยู่ในในโหมดกล้องนะ เป็นจอปกติอย่างนี้ แล้วเราเปิดประตูคนขับนะครับ อ่า ก็จะมีไอคอนขึ้นมานะครับ ถ้าเราเปิดประตูคนนั่งด้วย เขาก็จะขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดประตู ของ ข้างหลังดูนะครับหลังขวาก่อนแล้วกัน เนี่ยครับ พอเปิดประตูหลังขวาก็ก็จะขึ้นด้วยครับ อ่า ประมาณนี้ ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าเปิด แบบนี้ นะครับ ก็ทำมาสวยงามทีเดียวครับ เวลาที่เรายกเลี้ยวข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ ไอคอนก็จะเรียกตัวกล้องรอบคันขึ้นมานะครับ อย่างนี้ผมยกเลี้ยวซ้ายนะ ก็จะเห็นว่ามีภาพ รถยกเลี้ยวซ้ายอยู่นะครับ อ่า พอปล่อยก็จะหายไปนะครับ ถ้าเรากดยกเลี้ยวขวาเขาก็จะตัดมาในมุมข้างขวาให้นะ อ่าอันนี้ก็จะสามารถดูได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ว่าเราจะล้อหลังจะปีนฟุตบาทหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว อ่า ประมาณนี้นะครับ พอ หมดแล้วก็จะดีเลย์แป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเขาก็จะตื่นขึ้นมา เป็นจอข้างหลังเองนะครับ อันนี้สามารถตั้งได้นะว่าบางคนถนัดแบบนี้นะครับ เป็นจอ สอง ดี สำหรับ เข้าเกียร์ถอยปุ๊บ แล้วก็มองเห็นรถข้างหลังเหมือนในกระจกนะครับ แต่ว่าบางคนไม่ถนัดถนัดดูจากมุมบน ก็จะทำเป็น สาม ดี ขยายก็ได้ครับ มันก็จะเห็นชัดขึ้นว่าถอยไปใกล้แค่ไหนอะไรอย่างนี้ เหมือนกับเล่นวิดีโอเกมนะ อยู่ข้างนอกรถประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมถนัดเป็น สอง ดี เนาะ ก็จะตั้งไว้ว่าเข้าเกียร์ถอยแล้วให้เป็น สอง ดี นะครับ อ่า พอออกจากเกียร์ถอยก็จะกลับไปเป็นกล้องหน้ารถ นะครับ ถ้าเข้าเกียร์ถอยก็จะเป็นกล้องด้านหลัง นะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ส่วนตัวที่เป็น อ่ากากบาทเมื่อกี้เป็นลูกศรสี่มุม ตรงหัวมุมบนเนี่ยก็เพื่อที่จะขยายเป็น หน้าเต็มนะครับ คือเราจะดู กล้องหน้าเป็นหลักเต็มๆ หรือว่าเราต้องการจะดูกล้องหลังแบบถอยจอดดั้งเดิมที่ไม่ต้องมีรอบคันละ อันนี้เน้นกะระยะด้านหลัง ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการ Bird View ก็กดอีกทีให้กลับไปนะครับ มันก็จะมี Bird View ด้วย อ่า ก็ประมาณนี้ครับ พอเราออกจากเกียร์ถอยก็จะ delay เล็กน้อย กับเป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็จะตัดไป อันนี้เรากำหนดเวลาได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะตัดออกไปจากภาพตรงนี้ อยู่ที่ว่าเราตั้ง delay ไว้นานเท่าไหร่นะครับ อ่าก็โอเคนะครับสำหรับ กล้องรอบคันแล้วจอ Android ตัวนี้ก็ น่าจะมีประมาณนี้ครับ อย่างอื่นก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมกับจอรุ่นก่อนๆหน้านี้นะ เพียงแต่ว่าสเปคก็จะทำมาดีขึ้น แล้วก็ในสเปคใกล้เคียงกันก็ราคาก็จะต่ำลงนิดนึงครับ ทีนี้เดี๋ยวในอนาคตถ้ามีรุ่นใหม่กว่านี้ หรือว่ามีลูกเล่นดีกว่านี้สะดวกกว่านี้ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันใหม่นะครับ สำหรับคันนี้ก็คงจะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพเสียงหรือว่าการเล่นสื่อ อันนี้ จะแยกรีวิวกันแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เน้นเรื่องให้ดูการกะระยะและคาลิเบรตกล้องรอบคันก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับ หลังจากหยุดไปพักใหญ่เพื่อปรับปรุงสถานที่ตอนนี้ผมก็กลับมา รับงาน รถเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเป็นทางการ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครๆที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ต้องการทำอะไร ก็คุยกันก่อนได้นะครับ จะได้นัดล่วงหน้าแล้วก็อาจจะต้องจองคิวกันนิดหนึ่งนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ